เปิดกล่องเทคโนโลยีใหม่ในงาน COMMART UNBOX 27-30 พฤศจิกายนนี้ ARPIP และพันธมิตร ประกาศเปิดเทคโนโลยีใหม่ จัดงาน COMMART UNBOX มหกรรมสินค้าไอทีส่งท้ายปียกทัพ Gadget และอวดเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวันที่ 27-30 พฤศจิกายนนี้ไบเทคบางนา ในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นายบุญเลิศ นราไทย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมหาชนจำกัด ARPIP ประกาศว่า จากรายงานของการ์ตเนอร์ที่คาดการณ์ว่า ภายในสิ้นปี 2568 คอมพิวเตอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI PC จะครองส่วนแบ่งตลาดถึง 31% และเพิ่มเป็นกว่า 55% ในปี 2569 นี่เป็นสัญลักษณ์ว่า AI PC กำลังเข้าสู่มาตรฐานใหม่ของการใช้งานเครื่อง PC อย่างแท้จริง ซึ่งเชื่อว่าจะส่งผลโดยตรงต่อบรรยากาศของงาน Commart ที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ เพราะผู้บริโภคจำนวนมากเริ่มมองหาเครื่องรุ่นใหม่ที่รองรับ AI และแบรนด์ต่างๆ ก็เตรียมเปิดตัวสินค้ากลุ่มนี้อย่างเต็มรูปแบบ เทรนด์เทคโนโลยีครึ่งปีหลัง 2568 ถึงต้นปี 2569 จะมี AI PC เป็น game changer สำคัญทั้งจากโน้ตบุ๊กที่มี NPU สำหรับประมวลผลด้าน AI โดยเฉพาะและความนิยมเกมฟอร์มยักษ์ย้ายที่ต้องการสเปคแรงระดับ AAA ซึ่งจะกระตุ้นให้ผู้บริโภคอัปเกรดเครื่องมากขึ้น นอกจากนี้ความนิยมของ IoT ที่จะอัปเกรดความสามารถของอุปกรณ์อัจฉริยะเข้าสู่ยุค Edge Computing อุปกรณ์ที่สามารถประมวลผลข้อมูล และตัดสินใจควบคุมอุปกรณ์อื่นได้ โดยอัตโนมัติด้วยความสามารถของ AI เชื่อมโยง และทำงานร่วมกับระบบ IoT ได้อย่างปลอดภัย และไร้รอยต่อ ในช่วงปลายปีนี้ทางบริษัทมหาชนจำกัด ARPIP และพันธมิตร ได้ร่วมมือกันจัดงาน COMMART UNBOX มหกรรมสินค้าไอทีโดยนำ Gadget และสินค้าเทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อมให้เลือกซื้อสินค้าไอทีเป็นของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่ สุดล้ำมาให้ได้อัปเกรดกันก่อนใครจากผู้ผลิต และผู้จัดจำหน่ายชั้นนำตอบรับเข้าร่วมงานได้แก่ S Banana EQUIP Epson Studio by Swi IT City JIB Moru Serucon JIB Mobile MSI Speed Computer Speed Gaming Studio 7 Jazz AMD Intel Apple Sheet Vercenti ASUS Biwell Cougar Edifier Ergotrend Lifestyle Technology Secret LAB และ Credit Bureau ใน Commart ก็จะได้พบกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมสุดล้ำ กล้องวงจรปิดอัจฉริยะ อุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆ อีกมากมาย และยังให้ความสำคัญคือ Green Tech Sustain ที่ครั้งนี้จะได้พบกับเทคโนโลยีการออกแบบเพื่อลดการใช้พลังงาน เช่นระบบระบายความร้อนลดพลังงานงาน ในการประมวลผลและวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมั่นใจว่างาน Commart ครั้งนี้ จะไม่เพียงเป็นงานช็อปเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมที่สะท้อนทิศทางอนาคตของตลาดไอทีไทย ในยุค AI อย่างแท้จริง นายพรชัยจันทรสุภแสง ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจสื่อ ICT และการจัดงานบริษัทมหาชนจำกัด ARPIP ประสบความสำเร็จในการสร้างความสนุกสนานและความสนุกสนานให้กับผู้มาเยี่ยมชมงาน